สวัสดีครับยินดีรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยกันนะครับหลังเกมศึก FIFA คลับเวิลด์คัพนะครับวันนี้ก็จะเป็นคู่ในช่วงเวลา 5 ทุ่มนะครับแมนซิตี้ชนะทางวีดาดตัวแทนจากประเทศโมร็อกโกไปได้ด้วยสกอร์2-0 จาก 2 ประตูครึ่งเวลาแรกของโฟเดนและโดกูนะครับทำให้ทัพเรือใบสีฟ้าเปิดได้สวยเลยนะครับในการประเดิมเกมนัดแรกไป รายละเอียดเกมวันนี้มีอะไรบ้างก็มาเริ่มที่ 11 ตัวจริงกันก่อนนะครับฝั่งแมนซิตี้มาระบบ 4-1-4-1 ประตูเอเดสันหลัง 4 คนมีอาเก้จับคู่เฮสซ้ายโอไรลี่แบ็คขวาเป็นลูอิสกองกลางคุมจังหวะ 1 คนเป็นไรเดอร์นะครับส่วน 4 ตัวรุกมีเชอร์กี้โฟเดนซาวินโยและโดกูสนับสนุนกองหน้า 1 คนอย่างโอมามามูดนะครับส่วนทางฝั่งวีดาดเนี่ยมาระบบ 5-4-1 ประตูเป็นเบนาบิดนะครับหลัง 5 คนมีบูตูอิลไมเยอร์เฟเรดาเป็น3เซนเตอร์แบ็กแบ็กซ้ายมูฟิดแบ็กขวามูฟี่กองกลาง 2 คนเป็นมูบาริกกับคู่เซมราอุยส่วนปีกซ้ายเป็นลอชปีกขวาอัมราบัตศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นไมยูล่านะครับ ก็รูปเกมวันนี้นะครับภาพรวม 90 นาทีเลยก็เป็นเกมที่ซิตี้เนี่ยผมมองว่าครองบอลได้ค่อนข้างที่จะอยู่ในสถานการณ์ของตัวเองทั้งหมดนะครับโดยไฮไลท์สำคัญเลยในที่ทำให้ชนะในวันนี้ผมว่ามาจากประตูในช่วงต้นเกมนะครับที่นำได้เร็วทำให้เล่นแบบตามจังหวะตัวเองได้นะครับโดยใช้เวลาแค่ 2 นาทีเท่านั้นนะครับจากจังหวะที่อาเก้วางยาวมาทางฝั่งซ้ายนะครับเป็นโดกูเก็บบอลได้นะครับก่อนข้ามฟากมาฝั่งขวาให้ซาวิโจได้ตบเข้าในไปอีกทีหนึ่งนะครับเบนาบิดผู้รักษาประตูนะครับพยายามจะออกมาตัดบอลปัดนะครับแต่ก็ตัดออกมาไม่ขาดนะครับทำให้บอลที่ ปัดออกมาลูกนี้เข้าทางฟิลโฟเดนที่อยู่ถูกที่ถูกเวลาได้ซ้ำเข้าไปซิตี้ก็ออกนำไปก่อน1-0นะครับส่วนเกมหลังนั้นเนี่ยก็ ซิตี้ครองบอลนะครับแล้วก็ มีจังหวะได้เข้าทำอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าโดนสวนกลับอยู่เป็นระยะเช่นกันนะครับจากการที่วันนี้ตัวรับไม่ใช่เป็นตัวอาชีพธรรมชาตินะครับที่เจนี่ไรเดอร์เนี่ยเล่นตำแหน่งเบอร์ 6 แบบจำเป็นเนื่องจากว่าโรดรี้ยังไม่อยู่ในสภาพฟิตเต็มร้อยนะครับอย่างที่เรารู้กันว่าเจ็บ ACL ตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วยาวมานะครับอาจจะลงได้ปลายฤดูก็จริงแต่ยังไม่เต็มร้อยนะครับวันนี้ก็อยู่ในร่างสำรองอยู่นะครับวันนี้ไรเดอร์เล่นส่วนอีกหนึ่งคนที่ยืนในตรงนี้จะเป็นโควาซิตก็เจ็บเช่นกันนะครับไม่ได้มีชื่อมาเล่นในรายการนี้เลย ก็เลยนั่นแหละครับต้องเป็นเจ้าตัวที่รับบทเล่นตรงนี้จำเป็นซึ่งก็ไม่ใช่หน้าที่ที่ถนัดเท่าไหร่นะครับก็เห็นได้ชัดเลยว่าการสวนกลับเนี่ยยังคงเป็นปัญหาเดิมที่ซิตี้ยังคงแก้ไม่ขาดเท่าไหร่นะครับก็จะมีจังหวะที่จ่ายพลาดด้วยนะครับแล้วโดนยิงครึ่งสนามอะไรเงี้ยนะครับโดยทางไมลูล่าหรือไมยูล่าเนี่ยศูนย์หน้าเนี่ยจะเป็นคนที่มีโอกาสมากที่สุดในทีมของวีดาดนะครับโดยครึ่งสนามเนี่ยตัดได้แล้วก็ลองยิงดูลูกหนึ่งทักทายเอเดสันนะครับว่าหลับไหมก็ลูกนี้ยังไม่หลับนะครับเซฟเอาไว้ได้แล้วเอาอีกหนึ่งครั้งนะครับที่ มีโอกาสได้รับบอลที่อัมราบัตวางมานะครับแล้วเป็นวีเตอร์เฮสเนี่ยไป กะจังหวะบอลพลาดนะครับเข้าไม่ถึงก็เลยเนี่ยไมยูล่าฉกจากตรงนี้ข้างหลังแล้วก็ไปยิงอีกทีหนึ่งเอเดอร์สันก็เซฟไว้ได้นะครับถือว่าเป็น2โอกาสทองเลยของวีดาดที่มีในเกมวันนี้นะครับแต่นอกนั้นเนี่ยผมมองว่าพวกเขาบุกมาแล้วก็ไม่ค่อยจะไปสุดแดนสักเท่าไหร่นักนะครับเลยดูเป็นภาพรวมที่เขาก็เล่น compact ในเกมรับเนี่ยผมชื่นชมว่าทำได้ดีนะครับแต่ก็นั่นแหละครับพอขึ้นมาแดนสุดท้ายเนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับทีนี้อยู่ที่ซิตี้เท่านั้นนะครับว่าการครองบอลพวกเขาเนี่ยจะมีประสิทธิภาพฉีกหนีออกไปห่างให้ได้มากที่สุดได้มากเท่าไหร่นะครับซึ่งก็ 1-0 อยู่ใช้ช่วงเวลาพอสมควรนะครับกว่าจะเป็นลูก 2-0 ได้เนี่ยก็มาท้ายครึ่งเลยนะครับนาที 42 ถึงจะมาหนีเป็น 2-0 ได้จากจังหวะเล่นลูกนิ่งนะครับโฟเดนเตะมุมเข้ามาแล้วก็โดกูกระโดดเหมือนกับฟาดยิงเข้าไปเลยนะครับลูกนี้แบบไม่มีตัวประกบก็เป็น 2-0 ถือว่าเป็นการได้ประตูทิ้งห่างออกไปแบบก่อนจบครึ่งแรกทำให้ครึ่งหลังลงมาเล่นค่อนข้างสบายมากขึ้นนะครับโดยลูกนี้นะต้องบอกว่าสมาธิเกมรับพลาดกันเต็มๆเลยนะครับเพราะว่าโดกูโล่งแบบไม่รู้จะโล่งยังไงละนะครับที่ได้ยิงลูกนี้เนี่ยนะครับก็จบครึ่งแรกไป 2-0 นะครับส่วนครึ่งหลังลงมาเนี่ยต้องบอกว่าเกมค่อนข้างจืดเลยนะครับคือซิตี้ก็ครองบอลไปมานะครับแต่โอกาสเข้าทำเนี่ยค่อนข้างน้อยมากนะครับโดย มีช็อตยิงที่เบนาบิดผู้รักษาประตูของวีดาดได้เซฟในหลักๆก็2ครั้งนะครับนาทีที่53จากจังหวะโดกูฉกเปเรล่านะครับที่ไปเม่อๆนะครับในจังหวะนั้นก็ไปยิงแล้วก็เออร์ลิงฮาแลนด์มีโอกาสได้ยิงในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครึ่งเวลาหลังนะครับแต่ก็เบนาบิดเซฟไปได้อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่นอกนั้นก็ไม่มีอะไรที่น่าสนใจเพิ่มเติมนะครับก็ จบเกมไปด้วยสกอร์ในช่วงครึ่งแรก 2-0 นะครับส่วนอีกหนึ่งจุดที่ผมไม่ได้พูดไปก็คือช็อตใบแดงนะครับในนาทีที่ 87 นะคือ ทางแมนซิตี้ต้องมาเหลือ 10 คนนะครับจากลุยโก้ลูอิสไปสอยทางโอเบงนะครับกอง ผู้เล่นของวีดาที่ลงเป็นตัวสำรองเนี่ยคือมันเป็นสละ จังหวะ สไลด์แล้วก็บอลจังหวะสไลด์เนี่ยคือมันไม่ได้ดูน่ากลัวอะไรนะครับแต่พอมันเป็นจังหวะต่อเนื่องนี่แหละครับคือขาลูอิสเนี่ยคือมันเป็นแรงเฉื่อย ขาเขาก็เลยไปซัดหน้าของทางโอเบงเนี่ยเข้าเต็มๆนะครับซึ่งมันก็เลยดูเป็นจังหวะที่น่ากลัวไปนะครับ มีการดู VAR ทักท้วงย้อนหลังมาแล้วด้วยนะครับก็ไม่มีการกลับคำตัดสินใดๆนะครับก็ให้ยืนยันเป็นใบแดงของลิโก้ลูอิสนะครับก็เหลือ 10 ตัวในราวๆ5ทีสุดท้ายของเกมนะครับแต่ก็นั่นแหละครับคือรักษาสกอร์ได้วีดาดไม่สามารถ ตีไข่แตกกลับมามีความหวังอะไรได้เลยนะครับก็นอกนั้นแหละครับก็ตามเดิมที่ผมพูดไปเลยก็คือจบเกมแมนซิตี้ก็ปิดสกอร์ได้ด้วยชนะ2-0นะครับสรุปเกมวันนี้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่เรือใบทับเรือใบนะครับถ้าเราว่ากันที่ผู้เล่น11ตัวจริงอะไรต่างๆเนี่ย ว่ากันที่ขุมกำลังที่จัดมาผมว่าสำรองตีซะว่า 80% เลยก็ว่าได้นะครับในเกมวันนี้เนี่ยคือ พวกเขาเหมือนกับว่า คิดว่าเอาอยู่นะครับกับการที่จะเอาประมาณนี้ลงนะครับแล้วผมมองอีกมุมนึงด้วยว่าทางเป๊ปเนี่ยก็อาจจะมองรายการนี้เป็นการลองตัวผู้เล่นมาในตัวนะครับเพราะว่าปีนี้ถ้าใครที่มาเตะรายการนี้เนี่ย pre-season ก็จะหดลงไปน้อยลงแล้วยิ่งถ้าเข้ารอบลึกเนี่ยก็อาจจะไม่มีทีมให้ลองเลยก็ได้นะครับดังนั้นเป๊ปก็เหมือนกับว่าลองไปในตัวเลยละกันนะครับวันนี้หลายๆคนที่ไม่ได้รับโอกาสนะครับอย่างวิเตอร์เฮสอย่างเงี้ยก็ได้ลงนะครับหรือว่านาธานอาเก้ที่หายหน้าหายตาไปนานนะครับก็เราลองมาเล่นดูหน่อยซิว่าอย่างสภาพเป็นแบบเดิมไหมพอหายเจ็บกลับมาอะไรประมาณนี้นะครับรวมถึงตัวใหม่ๆที่ได้รับโอกาสอย่างไรเดอร์เชอร์คี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ได้รับโอกาสลงด้วยเลยเป็นชุดผสมผสมกันนะครับแต่โดยรวมเนี่ยผมว่าวันนี้สำรอง 80% ถ้าว่ากันที่ตัวจริงที่เหลืออยู่เนี่ยผมว่ามีประตูเอเดอร์สันนะครับมีมามูชนะครับที่เหลือเนี่ยผมว่าสำรองทั้งหมดก็ว่าได้นะครับแบบโฟเดนซาวินโยโดกูเนี่ยอาจจะก้ำกึ่งๆว่าเป็นตัวจริงตัวสำรองเข้าๆออกๆในทีมอยู่แล้วนะครับแต่นอกนั้นเนี่ยผมว่าเป็นชุดสำรองเลยก็ว่าได้นะครับที่ลงวันนี้แต่ก็นั่นแหละครับ โดยคุณภาพด้วยเกรดบอลนะครับก็ยังดูดีกว่าวีดาดอยู่แล้วนะครับซึ่งก็นั่นแหละครับผมว่า key ที่ชนะได้วันนี้คือการนำเร็วทำให้มันค่อนข้างอยู่ในสถานการณ์ครอบครองได้ทั้งหมดก็ผ่านได้ไม่ยากสำหรับซิตี้ในวันนี้นะครับ โดย จุดที่น่าสนใจวันนี้ผมก็มองว่า เกมรับนะครับชุดนี้ที่ได้ลงได้รับโอกาสกันเนี่ยวันนี้ผมมองว่าเป็นจุดที่ยังไม่ผ่านเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ถ้าเรามาทดสอบกันจุดที่เป็นบ่อหลักๆเลยก็คงจะเป็นจุดเดิมนะครับคือลิโก้ลูอิสที่คือ เขาเนี่ยได้รับโอกาสในช่วงต้นฤดูกาลที่แล้วนะครับแต่ก็มาหลุดไปนะครับจากฟอร์มที่ไม่ค่อยดีนะครับพอได้รับโอกาสไม่สามารถสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจได้นะครับเวลาดวลสวนกลับเนี่ยมักจะมาทางเขาตลอดแล้วก็ตัดฟาวไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับเลยหลุดไปแล้วก็เป็นมาเตอุสนูเนสในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังนะครับที่จะเล่นซะเป็นส่วนใหญ่นะครับวันนี้ก็กลับมาได้รับโอกาสอีกครั้งนะครับกับบอลรายการนี้ซึ่งผมมองว่ายังเป็นภาพจำเดิมๆอยู่นะครับที่ พื้นที่ตรงนี้ ยังเป็นพื้นที่ให้ฝ่ายตรงข้ามได้เจาะนะครับซึ่งวันนี้ก็ต้องบอกตามตรงว่าวีดาดเนี่ยก็ไม่ได้มีอาวุธอันตรายอะไรมากแต่ ในช่วงครึ่งเวลาแรกเนี่ยประมาณนาที 20-30 เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเสียวๆเกินไปชอบกลนะครับกับพื้นที่ตรงนี้ของซิตี้นะครับซึ่งวันนี้ก็ยังเป็นวันที่ไม่น่าประทับใจของเจ้าตัวอีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็นั่นแหละครับมาโดนใบแดงอีกด้วยนะครับก็เลยเป็นวันที่โอ้โหยิ่งหนักไปใหญ่เลยกับการได้รับโอกาสอย่างนี้นะครับกลายเป็นว่า สร้างความไม่มั่นใจให้เจ้าตัวรวมถึงเป๊ป กวาร์ดิโอล่าซะอีกนะครับเลยโอ้โหถือว่าน่าจะหนักเลยกับตำแหน่งตรงนี้ของเจ้าตัวนะครับ ส่วนอีกหนึ่งคนที่น่าสนใจคือวิเตอร์เฮสนะครับเพราะว่าไม่รับโอกาสเลยอย่างที่เกริ่นๆไปเมื่อกี้ละ วันนี้การได้รับโอกาสของเขาเนี่ยผมว่าก็ มีความมั่นใจในการเล่นหลายๆจังหวะดีนะครับแต่ก็ยังคงขาดความเนียบอยู่นะครับโดยช็อตเสียวเนี่ยผมมองว่าเป็นช็อตที่โดนมายูล่าเบียดไปดื้อๆเลยนะครับจากจังหวะที่เขากะบอลพลาดนั่นแหละคือมันเข้าตาผมซะเหลือเกินนะครับว่าถ้าเล่นในแบบระดับสูงกว่านี้ มันต้องเนียบกว่านี้นะครับซึ่งเจ้าตัวยังคงไม่เยือกเย็นมากพอก็ด้วยความเป็นดาวรุ่งของเจ้าตัวนะครับผมก็พอเข้าใจเลยว่าทำไมปีที่แล้วซื้อมาครึ่งฤดูกาลหลังเป๊ปถึงไม่ให้โอกาสลงเลยนะครับเพราะว่าเขายังคงดูดิบเกินไปพอสมควรนะครับเดี๋ยวก็ต้องมาดูกันว่าโอกาสที่เขาเหลืออยู่ในรายการเนี้ยเขาจะได้รับโอกาสต่อไหมนะครับหรือว่าถ้าไม่ได้รับโอกาสเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสไหมที่ แมนซิตี้อาจจะปล่อยยืมออกไปก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้เซนเตอร์ก็โหล้นทีมซะเหลือเกินนะครับประมาณ6คนเลยก็ว่าได้นะครับที่พร้อมลงพร้อมแย่งกันถ้าสมมติแบบว่าตีซะว่าทุกคนฟิตเต็มร้อยทุกคนนะครับเฮดก็น่าจะเบียดยากหน่อยนะครับถ้าว่ากันถึงฟอร์มตอนนี้เลยนะครับก็เนี่ย2จาก4คนในแผงเนี่ยถือว่าโอ้โหยังไม่ผ่านละนะครับส่วนอาเก้กลับมาเนี่ยก็ยังดูทรงๆนะครับยังไม่ได้รู้สึกว่าอยู่ในสภาพที่เต็มร้อยสุดนะครับส่วนโอไรลี่วันนี้ก็ถือว่าโดนเจาะค่อนข้างเยอะจากการที่ กลางรับมันมีผลพอสมควรวันนี้นะครับว่าเพราะว่าไรเดอร์ก็ไม่ใช่ตำแหน่งถนัดยืนอยู่นะครับมันก็เลยโดนสวนทางเขาเหมือนกันนะครับแต่ลูอิสเนี่ยจะเป็นเป้าหนักกว่าโอไรลี่เลยโอเคขึ้นมานะครับเกมรับประมาณนี้นะครับส่วนแผงกลางนะครับก็ ไรเดอร์วันนี้ผมว่าน่าเสียดายหน่อยเพราะว่าวันนี้ผมอยากเห็นเขาในตำแหน่งเบอร์8แต่ก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าตรงเนี้ยตรงของซิตี้ช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีตัวที่เป็นเบอร์6จริงให้เล่นเท่าไหร่เพราะว่า เจ็บแล้วก็สภาพยังไม่สมบูรณ์เต็มร้อยกันเท่าไหร่ก็เลยเป็นวันนี้อย่างน้อยแฟนก็ได้เห็นแล้วว่าไรเดอร์เล่นเบอร์6ประมาณไหนนะครับซึ่งผมมองว่า ก็เล่นได้นะครับแต่ก็ไม่ใช่ตัวธรรมชาติที่จะมาตัดเกมให้หายให้อยู่อะไรเงี้ยนะครับแต่ผมว่าพอเป็นตัวออกบอลอะไรเงี้ยก็ทำได้ดีอยู่นะครับก็ถือว่าสอบผ่านนะครับในมุมของผมรอดูในการเล่นเบอร์8แบบเต็มๆต่อไปวันนี้ก็ถามว่าได้เล่นเบอร์8ไหมก็มีช่วงเวลานึงแต่ผมว่ามันยังไม่เห็นเขาแบบเต็มรูปแบบสักเท่าไหร่นักนะครับกับการที่เล่นให้ทัพแมนซิตี้นะครับแต่ถ้าว่ากันถึงฟอร์มที่เขาเล่นมิลานมาเนี่ยผมว่าเขาเล่นเบอร์8เนี่ยคือแจ่มเลยนะครับเดี๋ยวต้องมารอดูจะเข้าร่องเข้ารอยจังหวะเล่นเบอร์8ตอนไหนนะครับนี่ก็เพียงแค่เกมแรกเท่านั้นนะครับก็ถือว่า ลองสัมผัสบรรยากาศอะไรไปก่อนนะครับ ส่วนในเกมรุกนะครับ4ตัวบนก่อนนะครับเชกี้โฟเดนซาวินโยโดกูวันนี้โฟเดนคือเด่นสุดนะครับคือกลับมาเรียกฟอร์มได้ดีคือยิง1จ่าย1นะครับแม้ว่าจะเป็นเกรด ทีมที่เจอเนี่ยไม่ได้เยอะอะไรก็ถือว่า อย่างน้อยวันนี้เรียกความมั่นใจไปก่อนนะครับก็เป็นการสร้าง โมเมนตัมอะไรให้กับตัวเองไปนะครับอาจจะไม่ใช่คู่แข่งที่ยากแต่ผมว่าจุดนี้การกลับมายิงตั้งแต่ ถ้าจำไม่ผิดสถิติที่ขึ้นมาเนี่ยคือตั้งแต่ช่วงมกราเลยนะครับในเกมทางการเนี่ยที่เขายิงประตูได้นะครับก็ถือค่อนข้างนานแล้วนะครับทั้งความจริงทั้งโฟเดนทั้งโดกูเลยก็ถือว่าเรียกความมั่นใจไปก่อนแล้วกันนะครับอาจจะยังพิสูจน์อะไรไม่ได้มากในเกมวันนี้นะครับ ส่วนโดกูก็1ประตูเช่นกันนะครับ แต่ก็ ลักษณะ individual เนี่ยก็ยังดูเดิมๆอยู่นะครับก็คือเลี้ยงอะไรต่างๆตัดสินใจยังผมว่ายังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับแต่ ลูกที่ได้วันนี้ก็เป็นลูกนิ่งนะครับเลยรู้สึกว่ายังไม่ได้เห็นอะไรแตกต่างจากเดิมของโดกูนะครับซาวินโยก็เหมือนกันนะครับที่ ยังคงลักษณะเดียวกันคือการตัดสินใจจังหวะสุดท้ายที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับส่วนแชกี้เนี่ยก็ทรงๆเหมือนกัน เพราะว่าเป็นเกมแรกก็ยังคงต้องปรับตัวต่อไปวันนี้ยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะครับเด่นสุดก็โฟเดนนี่แหละในเกมรุกนะครับส่วนข้างหน้าสุดมามูดนะครับ วันนี้ก็ยังคงจะเงียบๆเหมือนกันนะครับเพราะว่า หลายๆบทบาทนะครับเพราะว่า ปีกชุดนี้ของซิตี้เนี่ยคือมันเป็นประเภทที่ไม่ได้สร้างสรรค์อะไรได้ดีมากมายอยู่แล้วนะครับคือแบบสร้างสรรค์ อาจจะดีแต่แบบมันเชื่อมกับเพื่อนเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับก็เลยทำให้มามูดเนี่ยก็ยังเป็น 1วันอีก1วันที่เขารู้สึกว่าโดดเดี่ยวนะครับมีช็อตที่เขาทำเองนะคือ ยิงครึ่งแรกหลุดเสาไปเนี่ยน่าลุ้นที่สุดแล้วแต่ก็นอกนั้นจังหวะอื่นในเกมผมว่าเขาก็โดดเดี่ยวนะครับคือมันเป็นปัญหาของซิตี้ในช่วง ปีที่ผ่านมานี้เลยก็ว่าได้นะครับที่ใครไม่ว่าจะยืนศูนย์หน้าก็ตามเนี่ยการสนับสนุนบอลเนี่ยจะขึ้นมาจะไม่ดีเท่าช่วง 2-3 ปีก่อนที่ผ่านมานะครับที่กิริตพีคมาเลสเด่นๆยังอยู่อย่างเงี้ยนะครับแล้วมีเดอะบอยสนับสนุนแบบสภาพเต็มร้อยด้วยนะครับตอนนี้มันถ่ายเลือดมาหมดแล้วนะครับอย่างปีที่แล้วเราก็จะเห็นเลยช่วงที่ฮาแลนด์ตอนแรกยืนอยู่ครึ่งฤดูกาลแรกเนี่ยก็มีหลายๆเกมที่เขาก็จะโดดเดี่ยวเดียวดายนะครับ เขาก็มามูดมาในช่วง ครึ่งฤดูกาลหลังเนี่ยก็จะเล่นเป็นตัวสนับสนุนฮาแลนด์ก็พอมีบทบาทมาดีมากขึ้นแต่ก็ยังไม่เข้าล็อกเข้ารอยเท่าไหร่นะครับเนี่ยจุดเนี้ย ก็ยังคงต้องหาจุดลงตัวต่อไปสำหรับซิตี้นะครับตรงนี้ก็วันนี้มามูดเงียบๆนะครับ ส่วนตัวสำรองที่ลงมาของซิตี้ในวันนี้นะครับก็ ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นการเอา match fit ร่างกายซะมากกว่านะครับก็จะมีตัวแบบโรดรีฮาแลนด์แล้วก็บ๊อบนะครับได้รับโอกาสคนละ30นาทีในการ ยืดเส้นยืดสายนะผมว่าเป็นจุด ไฮไลท์หลักๆวันนี้ซะมากกว่านะครับแต่ในเรื่องของประสิทธิภาพเนี่ยวันนี้ก็อย่าไปซีเรียสอะไรมากเลยนะครับเพราะว่าเป็นบอลอุ่นเครื่องนะครับอย่างน้อยก็เอาเรื่องสภาพร่างกายเนี่ยให้มีเกม match fit จับจังหวะอะไรกันไปนะครับอาจจะไม่ต้องหัวร้อนอะไรกันมากนะครับวันนี้ดูไปผมก็วิจารณ์ตามเนื้อผ้าที่เห็นนะครับก็ถือว่ายังต้องจูนอะไรกันไปนะครับเป๊ปอย่างที่ผมเกริ่นแล้วว่า เป็นปีเปลี่ยนผ่านในปีที่ผ่านมานะครับเกมวันนี้เนี่ยก็ยังคงต้องเปลี่ยนผ่านต่อนะครับเพราะว่าตลาดของซิตี้เนี่ยเดี๋ยวผมคิดว่าพอจบรายการนี้น่าต้องมีลงหาปีกใหม่หรือว่าอาจจะมีแบ็คใหม่ก็ได้นะครับอาจจะผมว่าต้องมีแน่ๆนะครับเพราะว่าที่มีอยู่เนี่ยผมว่ายังคงไม่น่าจะพอนะครับดูจากสภาพตอนนี้ละเพราะว่ามันยังคงดูจะเป็นภาพเดิมๆอยู่นะครับกับที่ออกมาในเกมวันนี้นะครับ ซิตี้ก็ประมาณนี้ส่วนทางวีดาดนะครับวันนี้ผมก็คงไม่ลงรายละเอียดอะไรมากนะครับเพราะว่า ไม่ค่อยรู้จักอะไรเลยนะครับถ้ารู้จักจริงเนี่ยคือนอร์ดินอัมราบัตนะครับพี่ชายของโซฟิยันอัมราบัตที่เคยเล่นให้แมนยูนี่แหละครับเป็นปีกคนนี้ที่น่าจะเป็นคนที่มีชื่อมากที่สุดในทีมของวีดาดแล้วนะครับแต่เขาก็ไม่ใช่คนเด่นสุดอะไรในเกมวันนี้นะครับตัวเด่นเนี่ยผมว่าจะเป็นตัวข้างบนมากกว่านะครับไอ้ไมลูล่าเนี่ยแหละครับเด่นตรงที่เขา ขึ้นมาสร้างสรรค์โอกาสได้แต่ก็นั่นแหละครับจบไม่ได้เนี่ยคือเป็นตัวของเขาที่สุดละที่ผมว่า work นะครับแต่นอกนั้นเนี่ยมันคือ เป็นสไตล์ team play นะครับที่ผมมองว่าระบบทีมเนี่ยก็โอเคนะครับถ้าเทียบกับทีมที่ผมดูเมื่อเช้าอย่างมอนเตเร่ตัวแทนจากเม็กซิโกเนี่ยผมว่า เกมรับเนี่ยพอทู่ซีถูสีกับทีมนั้นได้เลยนะครับแต่ก็นั่นแหละครับคือมันต้องปรับในการจบสกอร์แดนบนเวลาตัดได้แล้วนะต้องสวนให้แบบคมๆกว่านี้นะครับผมว่าพวกเขาสวนได้ดีนะครับเดี๋ยวต้องไปว่ากันต่อในเกมหน้าถัดไปนะครับเดี๋ยวพวกเขาจะมีโปรแกรมที่เหลือเนี่ยเจอกับ LI นะครับซึ่งผมว่าเป็นคู่แข่งที่เขาน่าจะวัดกันได้นะครับแล้วก็จะเจอกับยูเวนตุสนะครับซึ่งเดี๋ยวก็ต้องมาดูกันว่ายูเวนตุสที่ไปเจอกับ LI เนี่ยเขาจะมาในสภาพที่เป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันต่อไปนะครับส่วนซิตี้เนี่ยผมว่าในรอบนี้ไม่น่าจะมีปัญหาในการเข้ารอบอะไรไปนะครับ ผมว่าซิตี้ก็น่าจะลองตัวอะไรไปในช่วงเวลานี้ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็น่าจะไปเข้มข้นมากขึ้นในรอบน็อกเอาท์นะครับผมว่าตรงนั้นเราอาจจะได้เห็นผู้เล่นที่เข้มข้นกว่านี้ของแมนซิตี้นะครับวันนี้ก็คงจะได้ประมาณนี้ไปก่อนนะครับไม่ได้เนี้ยบอะไรมากนะครับวันนี้คือถ้าเทียบแบบความเป็นความ perfectionist ของ แมนซิตี้แล้วเนี่ยผมว่า ตีได้สัก 40-50% เท่านั้นเองนะครับที่ผมดูในวันนี้นะครับ ภาพรวมเกมวันนี้ก็คิดว่าขอจบเป็นที่มานี้ไปก่อนแล้วกันนะครับก็ถ้าหากใครฟังมาถึงนี้แล้วก็ชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องกล้าบ้าบอลในงานคลิปต่อไปด้วยนะครับมีความคิดเห็นอยากแลกเปลี่ยนพูดคุยอะไรกันก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ช่องทางด้านล่างเลยนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับเวลาหมดเวลาแล้วนะครับขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ